เขาเลือกแล้วคุณคนเดียวเท่านั้นคือคำตอบ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย Temperance พลังงานของคนราศีธนู ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Hanged Man พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ ราศีธนู พลังงานของคุณเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ฟิกอยู่ในกรอบ ไม่ชอบอะไรที่จะต้องโดนตีกรอบนะคะ เป็นคนที่เรียนรู้ปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ หรือว่าตอนนี้พลังงานของคุณเหมือนยังไม่รู้ใจตัวเองก็ได้ อยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจนะคะ มีความก้าวๆถอยๆ ห้าสิบห้าสิบ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ ใจหนึ่งก็อยากมีความรัก ใจหนึ่งอยากชัดเจน ใจหนึ่งก็ยังคงรักความเป็นอิสระอยู่นั่นเองนะคะ มีความอดทน มีความพยายาม เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่ตอนจะเก็บเงินก็เก็บเงินเก่ง ตอนจะใช้เงินก็ใช้เงินเปลืองด้วยนะคะ ในพลังงานของคุณ บางทีก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่ชอบอะไรที่จะต้องอยู่ในกรอบโดนตีกรอบนะคะ แต่ก็ไม่ใช่คนที่จะออกนอกกรอบไปไหนแค่ ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบ หรือว่าจะต้องเดินเป็นเส้นตรงตลอดเวลานั่นเองนะคะ ชอบอะไรที่ชีวิตมีสีสัน หรือว่ามีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มีอะไรที่ท้าทายเข้ามาในชีวิตมาท้าทายความสามารถของตัวเองอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เลือกแล้วคุณคนเดียวเท่านั้นคือคำตอบในใจของเขา เขาคือใครนะคะ ใครที่เลือกแล้วว่าคุณคือคำตอบในใจของเขานะคะ ขอพลังงานของเขาที Wheel of Fortune นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของเขาก็เป็นคนใจเย็นใจดี พูดเพราะอัธยาศัยดีนะคะ รู้จักคนเยอะชอบเข้าสังคม เป็นคนที่ น่ารัก เป็นคนที่สดใส เป็นคนที่ร่าเริง มองโลกในแง่ดี มีพลังงานบวกในตัวเองเยอะมากๆ เข้มแข็งอดทนตั้งใจ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในกรอบ ไม่ได้ติดกรอบ ไม่ได้ยึดติดอะไร หรือไม่ชอบการบังคับด้วยนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณและเขามีความคล้ายกันก็คือ เป็นคนที่ enjoy กับชีวิต เป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดผูกติดกับอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ ตัวเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เรียนรู้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงยืดหยุ่นได้กับทุกเรื่องราวนั่นเองนะคะ มีความเจ้าเสน่ห์ชอบบริหารเสน่ห์หรือว่าบุคลิกของเขาอาจจะดูเหมือนคน คนเจ้าชู้ หรือมีคนเข้ามาชอบเขาค่อนข้างเยอะนะคะในพลังงานของเขา ทั้งเขาและคุณ อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ทั้งคู่ หรือว่ามีตัวเลือกทางเลือกที่อยู่ในใจมากกว่าหนึ่งคนทั้งคู่เลยนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณก็เหมือนกับ หากว่าคุณมีเขาที่อยู่ในใจเพียงคนเดียวก็อาจจะเป็นพลังงานของความไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะชัดเจนกับเขาดีไหม เพราะว่าเขาก็ดูมีคนอื่น หรือว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นที่ไม่ใช่มีแค่คุณเพียงคนเดียว หรือบางทีคุณก็อาจจะคิดว่าคุณก็ยังคงรักความเป็นอิสระอยู่นั่นเองนะคะ ตัวคุณก็เหมือนยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองก็ยังคง ห้าสิบห้าสิบ อยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงเลือกแล้วนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของเขาคือคุณเพียงคนเดียวนะคะ หรือว่าคุณคนเดียวคือคำตอบในใจของเขาเพราะอะไรนะคะ คนที่คุณคิดว่าเขาเจ้าชู้มีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ รู้จักคนเยอะชอบเข้าสังคม พูดเพราะมีเสียงหนึ่งเสียงสองเขาคนนี้คือคนที่เลือกคุณแล้วนะคะ คุณคือคำตอบเดียวในใจของเขานะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะยังคงมั่นใจหรือไม่มั่นใจในตัวเขา แต่เขาเลือกคุณแล้วนะคะ ขอเหตุผลในใจของเขาหน่อยนะคะ ทำไมถึงเป็นคุณนะคะ ขอเหตุผลในใจของเขาหน่อย ทำไมถึงเป็นคุณ The Hermit นะคะ คิดมาดีแล้ว ไตร่ตรองมาดีแล้วนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นการตามสืบตามส่องตามมองมาสักพักนะคะ ถามใจตัวเองด้วย เรียนรู้คุณด้วย แอบมองแอบตามแอบส่องนั่นเองนะคะ อยากจริงจัง อยากตั้งใจนะคะ พลังงานของความแน่นอนนะคะ พร้อมลุย พร้อมจีบ พร้อมแสดงออกเลยนั่นเองนะคะ อยากดูแลอยากปกป้องนะคะ หรือว่าเขามองว่าคุณก็เป็นคนที่มีความอบอุ่นจริงใจคนหนึ่ง ตัวเขาเขาก็อยาก ดูแลคุณ ปกป้องคุณ มอบความรักให้กับคุณ แสดงออกถึงความรักให้กับคุณ ในขณะเดียวกันเขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนที่มีความอบอุ่น มีความจริงใจ มีความโรแมนติกในตัวเองเช่นกันนะคะ เป้าหมายนะคะ สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ได้รู้จักแล้ว ตอนนี้อยากขยับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะมีความหึงหวงเกิดขึ้นในใจของเขาแล้วเช่นกันนะคะ หากว่าตัวคุณเองก็มีตัวเลือกอื่นทางเลือกอื่น เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปนั่นเอง แต่หากว่าคุณไม่ได้มีใครนะคะ ความหึงหวงของเขาก็เกิดจากความลังเลที่อยู่ในใจของคุณนั่นเอง อยากพิชิตใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ อยากคบกันแล้ว อยากมีสถานะที่ชัดเจนต่อกันแล้ว หากคบหากคุยกับใคร สถานะไม่ชัดเจนมากกว่าเพื่อนยังไม่ใช่แฟนนะคะ แต่ก็ไปมาหาสู่กันตลอด เขาเองก็เป็นคนที่คุณรู้สึกถูกอกถูกใจ พูดคุยกันถูกคอ ไปไหนไปกันหลายครั้งแล้วนะคะ สนิทสนมมากๆนะคะ เหลือแค่สถานะความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้ว่าจะ ชัดเจนกว่านี้ไหม หรือควรจะตัดสินใจยังไงนะคะ ตัวเขาค่อนข้างจะชัดเจน จีบชัดเจนนะคะ แสดงออกชัดเจนถึงความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ แต่ว่าพลังงานของคุณเหมือนยังก้าวๆถอยๆ ห้าสิบห้าสิบ เขานั่นเองคือคนที่เลือกแล้วตัดสินใจแล้วว่าต้องเป็นคุณตอนนี้รอคอยแค่เพียงคุณเท่านั้น ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณก็คือ ความหนักแน่น ความมั่นคง ความอ่อนโยน ความมีเหตุผลนะคะ แล้วตัวเขาในตอนนี้ ก็สามารถเซตเป้าหมายที่มีกับคุณได้ อยากดูแลคุณนะคะ อยากจริงจังคุณ แล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป ถามใจตัวเองจนรู้แน่ในคำตอบของตัวเองแล้วว่าคนที่เขาต้องการ คนที่เขาอยากมีชีวิตด้วย อยากใช้ชีวิต หรืออยากสร้างครอบครัวด้วยก็คือคุณนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่เวลากันสักหน่อยนะคะว่าพลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะ สัมพันธ์กับคุณทั้งคู่นะคะ มีช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ ขอช่วงเวลาที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับพลังงานของคุณทั้งคู่หน่อยนะคะ อีกนานไหมที่ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจน อีกนานไหมที่เขาจะแสดงออก หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่รับรู้กัน ที่มีความเกี่ยวข้องกันของคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ จะใช่คนที่อยู่ในใจของคุณไหมนะคะ ขอพลังงานเวลาเพื่อ confirm คนที่อยู่ในใจของคุณหน่อยนะคะ เลขสิบสองนะคะ กำลังเป็นไปด้วยดี ไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เลขห้านะคะ เป็นการตัดสินใจที่ เอาความสุขของตัวคุณเองมาเป็นที่หนึ่งนะคะ หากว่าเขารักคุณ คุณก็พร้อมที่จะมอบใจให้กับเขานั่นเอง แล้วก็มีเลขสี่นะคะ หากว่าคุณรู้สึกดีกับเขา ตัวเลือกอื่นที่มีอยู่ในใจของคุณ คุณก็สามารถตัดออกได้เลยในทันทีนั่นเอง ไม่ลีเหมือนกับไม่ได้ลังเลหรือว่าไม่ได้ยาก ไม่ใช่โจทย์ยาก ถ้าหากว่าคุณมีใจให้กับใคร คุณก็พร้อมจะตัดช้อยอื่นออกได้อย่างง่ายดายเลยนั่นเองนะคะ เลขเก้านะคะ ลีโอราศีสิงห์นะคะ ช่วงเวลาก็คือ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ เป็นพลังงานที่คุณจะรับรู้ได้ด้วยความรู้สึกของตัวเองนะคะ หากว่าคุณอยู่กับใครแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากขึ้น มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ สามารถเซตเป้าหมายได้ แล้วใจของคุณบอกว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่ หรือว่าคุณอยากใช้ชีวิตด้วยนะคะ เลือกเขา เพราะเขาก็คือคนที่เลือกคุณแล้วเช่นกันนะคะ ตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพลังงานของคุณทั้งคู่ มีเลข สิบสอง เลข ห้า เลข สี่ เลข เก้า ราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนั่นเองนะคะ ถามไพ่ออราเคิลกันต่อนะคะ เขามีอะไรอยากบอกกับคุณไหม คนที่เลือกคุณแล้ว แต่ว่าคุณยังคงลังเลอยู่นะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาสักห้าใบนะคะ หากเขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ หากว่าเขาบอกอะไรกับคุณได้ในตอนนี้นะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณคืออะไร ขอสักห้าใบนะคะ เขารู้ว่าคุณทั้งคู่ก็รู้ใจตัวเองเช่นกันว่าเขาไม่ใช่หนึ่งในตัวเลือกในใจของคุณนะคะ แต่เขารักคุณ เขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน เขามองหาคุณทุกที่นะคะ ในสายตาของเขามีแค่เพียงคุณ อยากไปไหนไปกัน อยากมีกันและกันนะคะ อยากตัวติดกันเลยนั่นเอง รักมากแล้วนะคะ อยากเป็นเจ้าของแล้วนั่นเอง แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกเดียว หรือว่าเป็นที่หนึ่งในใจของคุณ แต่เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมากๆ หากเป็นไปได้นะคะ เขาก็อยากให้คุณเลือกเขาเหมือนที่เขาเลือกคุณแล้วนั่นเองนะคะ เขารักคุณโดยไม่มีเงื่อนไข นี่ก็คือพลังงานของเขา คนที่เลือกแล้วนะคะ คนเดียวเท่านั้นในคำตอบในใจของเขาคือคุณนั่นเองนะคะ